อย่าสิลืมอีสานถิ่นฐานเกิด อย่าเตลิดเลิศหลงเจ้าคนหาญ มองข้างหน้าเฮืองหุ่งรุ่งตะการ อย่าวิจารณ์ว่าอีสานบ่มีดี มาเด้อพี่น้อง มาฟังนิยายเรื่องใหม่นำกัน ผู้เจ้าสิได้พ้อกับวิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮา ประเพณี วัฒนธรรม ความอบอุ่นที่คนอีสานมีให้กัน ในเรื่อง อ้ายมันลูกทุ่ง
ตอนที่ 13 ความทรงจำที่หายไป ณ คฤหาสน์ดิรกดำรงชัย
ไม่ได้เรื่อง
เสียงตบโต๊ะทำงานดังสนั่น ตามมาด้วยเสียงเข้มของเจ้าสัวดำรงที่ตวาดลั่น เมื่อได้รับรายงานจากลูกน้องที่ส่งไปตามตัวลูกชายว่า คุณหนูของพวกเขานั้นได้หนีหายอย่างไร้ร่องรอยไปแล้ว
ยุ ทำไมทำกับม้าอย่างนี้ ทำไมหนีม้าไปแบบนี้ลูก ไม่รักม้า ไม่คิดถึงม้าเลยเหรอ
เจ้าสัวดำรงกำลังเคร่งเครียดอยู่ในห้องทำงาน ฝ่ายคุณหญิงลี่จูก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่โซฟาตัวใหญ่ในห้องโถง บนพื้นเต็มไปด้วยทิชชู่ที่แม่ว่านยื่นให้เช็ดน้ำตา แม่บ้านคนอื่นๆก็มานั่งพับเพียบเรียงหน้ากระดานกันต่อหน้าคุณผู้หญิง แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ด้วยความโศกเศร้าเสียใจที่คุณหนูหนีออกจากบ้าน
โถคุณหนู ป่านนี้จะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างโอ้ยดิฉันเป็นห่วงคุณหนูเหลือเกิน
และเมื่อคุณหญิงลี่จูได้ยินอย่างนั้น ก็ทิ้งกระดาษทิชชู่ลงบนพื้น แล้วหันไปว่า
นี่ อย่ามาพูดคำว่าตายนะ ลูกอยู่ต้องไม่เป็นอะไร ลูกอยู่ต้องปลอดภัย พายุลูกแม่ แม่เป็นห่วงลูกใจจะขาด ป่านนี้จะอยู่ที่ไหน จะเป็นยังไงบ้าง
เพราะคุณหญิงลี่จูเป็นคนจีนที่ย้ายตามสามีมาอยู่ที่เมืองไทยหลังแต่งงาน แม้จะสื่อสารภาษาไทยได้ แต่ก็ยังมีบางคำที่ไม่เข้าใจความหมาย จึงไม่พอใจที่ได้ยินแม่บ้านพูดคำว่าตายออกมา
โอ้ค่ะค่ะคุณผู้หญิง ดิฉันปากไม่ดี คุณหนูจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะคุณหญิง คุณหนูของลำดวนเป็นคนดี คุณพระคุณเจ้าต้องคุ้มครอง เดี๋ยวคุณหนูก็กลับมาค่ะ คุณผู้หญิงอย่าร้องไห้นะคะ
ลำดวนที่นั่งอยู่ตรงหน้าคุณผู้หญิงคนละข้างกับแม่ว่าน ยื่นทิชชู่ให้ผู้เป็นนายหญิงของบ้านหนึ่งแผ่น ตัวเองก็หยิบมาซับน้ำตาหนึ่งแผ่น สะอึกสะอื้นเสียงดังกว่าใครจนแม่ว่านต้องเอ่ยปราม
นางลำดวนจะเสียงดังเกินไปแล้วนะ คุณผู้ชายคุยงานอยู่ในห้องทำงานเบาเสียงลงหน่อย
แม่ว่านว่าเสียงเบาแต่ยิ่งถูกว่าลำดวนก็ยิ่งกลั้นเสียงสะอื้นไม่อยู่
ก็ฉันเป็นห่วงคุณหนูนี่ป้า คุณหนูหนีไปอย่างนี้จะไม่ให้ฉันร้องได้ยังไง คุณหนูของลำดวนทำไมทำอะไรไม่ห่วงตัวเองบ้างเลย ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง ลำดวนเป็นห่วงนะคะ
พายุลูกแม่ แม่เป็นห่วงลูกใจแทบขาด
เสียงร้องไห้ดังระงมไปทั่วห้องโถงขนาดใหญ่ ดังเข้าไปถึงห้องทำงานของเจ้าสัวดำรงที่เปิดประตูค้างไว้ให้คนที่ก็กลุ้มไม่แพ้กันถอนหายใจยาวๆออกมา
เฮ้ย
หยินกับหยางมองหน้ากันในขณะที่คนอื่นๆก้มหน้านิ่ง
ผมจะไปตามคุณหนูเองครับ
หยินเอ่ยขึ้นให้ท่านเจ้าสัวใหญ่มองหน้า
ผมจะไปกับพี่หยินครับ
หยางเอ่ยออกมาอีกเจ้าสัวดำรงมองหน้าบอดี้การ์ดฝีมือดีทั้งสองคนพลางคิดอะไรบางอย่างอยู่ในหัว ระดับเจ้าสัว ย่อมมองขาดว่าอะไรเป็นอะไร บอดี้การ์ดฝีมือดีอย่างหยินกับหยางที่ตนเป็นคนคัดเลือกเข้ามาทำงานเองกับมือ ผ่านการทดสอบมาสารพัดการจะตามตัวพายุกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนนั้นย่อมไม่เกินความสามารถของพวกเขา เว้นซะแต่จะตั้งใจปล่อยให้หนีไปเจ้าสัวรู้เหตุผลที่พายุหนีไปดีเพราะก่อนหน้านี้ลูกชายยืนยันหลายครั้งว่าจะไม่ยอมแต่งงาน และเจ้าสัวก็ย่อมรู้ว่าคนที่รักพายุมากกว่าชีวิตของตัวเองนอกจากตนกับคุณหญิงลี่จูแล้วก็คือหยินกับหยาง อะไรที่เป็นความลำบากของพายุ พวกเขาไม่เคยปล่อยผ่าน และก็คงไม่เว้นแม้แต่เรื่องที่สร้างความลำบากใจอย่างเรื่องนี้
ทุกคนออกไปก่อน ยกเว้นหยินกับหยาง
น้ำเสียงทรงอำนาจเอ่ยสั่งให้ลูกน้องทุกคนโค้งศีรษะน้อมรับ ก่อนจะทยอยออกจากห้องและปิดประตูให้อย่างรู้งาน เหลือเพียงหยินกับหยางที่อยู่ข้างใน
เจ้ายุไปไหน
การที่บอดี้การ์ดทั้งสองคนกลับมาก็ย่อมต้องรู้ว่า คนที่ตนมีหน้าที่ต้องปกป้องด้วยชีวิต อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว เจ้าสัวถามเสียงเข้มพร้อมกับจ้องหน้าหยินกับหยางนิ่ง แค่นี้ก็ทำให้หยางหายใจไม่ทั่วท้องแล้ว ทั้งสองคนมองหน้ากันแต่คุณหนูอุตส่าห์หนีไปได้แล้ว หยินก็อยากจะให้คุณหนูได้มีเวลาคิดทบทวนและตัดสินใจสักหน่อย
ปล่อยให้เจ้ายุหนีไปได้แล้วยังมีหน้ากลับมาโดยที่ไม่รู้ว่าเจ้ายุอยู่ที่ไหนเหรอจะเป็นตายร้ายดียังไงฉันควรจ้างพวกนายสองคนทำงานต่อหรือไง
เจ้าสัวตวาดลั่น พร้อมกับตบโต๊ะทำงานเสียงดังยิ่งกว่าเดิม ทำเอาหยางถึงกับสะดุ้ง มองพี่หยินที่ยังยืนก้มหน้านิ่ง
พี่หยิน
คนกลัวจะตกงานสะกิดพี่หยินยิกยิก เหลือบตาขึ้นมองใบหน้าเคร่งเครียดของเจ้าสัวที่จ้องมองมาอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อก็ต้องรีบหลุบตามองต่ำ บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยความกดดัน ที่แผ่ออกมาจากผู้เป็นนาย แต่หยินก็ยังเงียบ เจ้าสัวมองลูกน้องสองคนที่จงรักภักดีกับคุณหนูของพวกเขา แม้จะต้องถูกไล่ออกก็ยอมรับว่าพอใจไม่น้อย หยินนิ่งมาก นั่นทำให้เจ้าสัวยิ่งมั่นใจว่าพายุจะต้องอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เพราะบอดี้การ์ดข้างกายไม่ได้มีสีหน้าเคร่งเครียดที่คุณหนูหนีไปสักนิด ส่วนหยางถ้าหยินไม่บอกเขาก็ไม่มีทางปริปากเหมือนกัน และเมื่อพวกเขายังเงียบกันอย่างนี้ เจ้าสัวก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันมากขึ้นไปอีก
ไม่มีโอกาสสำหรับคนที่ทำงานพลาดรู้ใช่ไหม
คำพูดของเจ้าสัวทำเอาคนฟังขนลุกซู่ โอกาสในที่นี้หมายถึงโอกาสในการทำงานหรือโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ เจ้าสัวเป็นคนเด็ดขาดมาแต่ไหนแต่ไร ลูกน้องทุกคนย่อมรู้ดี เหงื่อเม็ดเล็กเริ่มผุดขึ้นตามไรผมของหยาง ทั้งที่ในห้องของเจ้าสัวเปิดแอร์เย็นฉ่ำ ภาพพ่อกับแม่ผุดขึ้นมาในหัว น้ำตาก็พานจะไหล ถ้าเจ้าสัวหมายความเป็นอย่างหลัง เขาอาจจะต้องยอมตายเพื่อเก็บความลับของคุณหนูเอาไว้ ให้คุณหนูได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ
ว่ายังไง
เจ้าสัวยังคงกดดันอย่างต่อเนื่อง เห็นอาการของหยางที่เริ่มมือสั่นเหงื่อแตกพลั่กก็แอบยิ้มอยู่ในใจ หยินหันไปมองคนข้างๆ เห็นหยางยืนตัวสั่นก็อดสงสารไม่ได้ ยิ่งหยางหันมาสบตา และได้เห็นว่าในดวงตาคู่นั้นสั่นละลิก ใจก็ยิ่งปวดหนึบ หรือว่าหยางไม่ได้กลัวตาย แต่เขายังมีพ่อแม่แก่ๆที่ต้องดูแล และยังมีน้องสาวที่ต้องส่งเสีย หยางรักครอบครัว และทำเพื่อคนข้างหลังของเขามาตลอด หากไม่มีหยาง หรือหากหยางจะต้องตกงาน พวกเขาก็คงลำบากไม่น้อย และหยินเองก็รู้ว่า ไม่สามารถปิดบังเจ้าสัวได้ เพราะคนใหญ่คนโตระดับนี้ อย่างไรก็ต้องรู้และตามตัวคุณหนูของพวกเขาเจอ อย่างช้าก็คงใช้เวลาไม่กี่วัน
คุณหนูอยู่ที่ชัยภูมิครับ
หยินตัดสินใจบอกออกไป หยางเงยหน้าขึ้นมามองพี่หยิน น้ำตาพานจะไหลแต่ก็สะกดกลั้นมันเอาไว้ได้ จึงทำให้ตอนนี้ดวงตาของหยางแดงก่ำหันไปทางเจ้าสัวที่ยังคงตีหน้านิ่ง แต่ดูจากสายตาของท่านก็รู้ได้ว่าท่านพอใจมาก
ผมส่งสายสืบติดตามคุณหนูไปตั้งแต่เมื่อคืน และตอนนี้ก็ให้คอยตามอยู่ห่างๆ เพื่อความปลอดภัยครับ
หยินรายงานอย่างละเอียด หมายเลขทะเบียนรถและเส้นทางที่รถคันนั้นมุ่งหน้าไป หยินส่งให้สายสืบแอบตามไปจนถึงที่หมายและเมื่อทราบที่อยู่ของคุณหนูแล้ว ข้อมูลของผู้ใหญ่บ้านที่พายุถูกคนงานก่อสร้างเหล่านั้นส่งตัวให้ รวมถึงคนรอบข้างทั้งลูกชายผู้ใหญ่และคนบ้านใกล้เรือนเคียงก็ถูกสายสืบส่งให้หยินในเวลาอันรวดเร็ว ตอนนี้สายสืบคนนั้นก็ยังทำหน้าที่จนกว่าจะได้รับคำสั่งอื่นจากหยิน เมื่อได้คำตอบเจ้าสัวดำรงก็หัวเราะออกมา สีหน้าของท่านผ่อนคลายลงในทันที
ไปถึงชัยภูมิและคิดว่าจะไปอยู่ไปใช้ชีวิตยังไง
ประโยคสุดท้ายของผู้เป็นพ่อฟังอย่างไรก็รับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงเป็นใยที่มีอยู่เต็มอกเพราะเจ้าสัวเลี้ยงดูพายุมาไม่เคยให้ต้องลำบาก รอบกายถูกคุ้มกันให้มีแต่ความปลอดภัยและรายล้อมไปด้วยผู้ใต้บังคับบัญชาที่คอยอำนวยความสะดวกทุกอย่างให้ บัดนี้เจ้าลูกนกที่อยากจะกางปีกบินด้วยตัวเองแอบแหกกรงออกไปสู่โลกกว้าง แม้จะโมโหและกลุ้มใจเมื่อคิดถึงปัญหามากมายที่จะตามมาแต่ลึกๆแล้วในใจของพ่อก็มีแต่ความเป็นห่วง ต่อให้จะโกรธเพียงใดแต่ที่มากกว่าทุกสิ่งก็คือความเป็นกังวลว่าลูกจะอยู่อย่างไรจะได้รับความสะดวกสบายมีกินมีใช้ และมีความปลอดภัยมากแค่ไหน
เฮ้อ
แล้วเจ้าสัวก็ถอนหายใจออกมา เรื่องการแต่งงานที่อีกไม่กี่วันจะถึงกำหนด ภายนอกเจ้าสัวดูยินดีปรีดาไม่สนว่าลูกจะพยายามปฏิเสธเพราะทุกอย่างเป็นสัญญาที่ตกลงกันไว้กับเจ้าสัวอานันท์ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางธุรกิจแต่ในใจลึกๆแล้วก็ไม่มีพ่อคนไหนที่จะมีความสุขได้บนความทุกข์ของลูก คิดแต่ว่าเหมยฮวาเป็นคนดีและน่ารัก แต่งกันไปก็คงจะรักกันเอง เมื่อถึงวันนั้นความรู้สึกผิดในใจคงเบาบางลง แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นไปตามที่คิด พายุดื้อรั้นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่ยอมก็คือไม่ยอม ตั้งแต่เรื่องเรียนแล้วที่เจ้าตัวอยากเรียนสถาปัตย์ ในที่สุดก็แอบไปเรียนตามใจตัวเอง เจ้าสัวกับคุณหญิงลี่จูก็จำต้องยอมมาครั้งหนึ่งแล้ว
รีบตามไป แต่อย่าให้รู้ตัว เดี๋ยวจะยิ่งเตลิดกันไปใหญ่ แล้วก็ห้ามให้ความช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น อยากออกไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้
เจ้าสัวดำรงไม่ไว้วางใจคนอื่น ว่าจะดูแลคุ้มกันพายุได้ดีเท่ากับสองคนตรงหน้าจึงเอ่ยบอกให้หยินกับหยางตามไป แม้จะมีข้อจำกัด และไม่วายบ่นตามหลังแต่นั่นก็ทำหยินกับหยางลอบยิ้มให้กัน สุดท้ายแล้วเจ้าสัวก็รักและยอมเข้าใจคุณหนูของพวกเขาเรื่องห้ามให้ความช่วยเหลือทั้งสองก็เข้าใจดีว่า ยกเว้นเรื่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัย
ครับท่าน
บอดี้การ์ดทั้งสองรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอกหยินกับหยางรับคำพร้อมกันแล้วรีบออกจากห้องเจ้าสัวดำรงเจ้าสัวดำรงถอนหายใจออกมาด้วยความกลัดกลุ้มแผ่นหลังกว้างเอนลงกับพนักพิงอย่างเหนื่อยล้า ไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน หลังสั่งงานเสร็จก็ต้องรีบไปสะสางงานที่เจ้าลูกดื้อทิ้งไว้ให้ ทั้งงานที่บริษัทและเจรจาเรื่องงานแต่งงานกับทางเจ้าสัวอานันท์มือหนายกขึ้นนวดขมับตัวเองอย่างปวดหัว
มันดื้อเหมือนใครนะไอ้ลูกคนนี้ <laughs> ก็ลองดูว่าจะไปได้สักกี่น้ำ ไม่มีเงินสักบาทประเดี๋ยวก็คงร้องไห้กลับบ้านแล้ว
แม้จะอยากบอกให้หยินกับหยางพาตัวเจ้าลูกดื้อกลับมาซะตอนนี้ แต่เจ้าสัวดำรงก็อยากดัดนิสัยลูกให้คิดรอบคอบมากกว่านี้ก่อนจะทำอะไรลงไป และอยากจะสอนว่าการหนีไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา แต่ในเมื่อพายุไม่รับฟังวิธีจัดการกับลูกชายคนนี้ก็มีทางเดียวคือยอมปล่อยให้ไปเผชิญความลำบาก และรอวันที่เจ้าตัวจะกลับมาเองเท่านั้น ดวงตาคู่คมมองกระเป๋าเป้ที่มีของสำคัญคือ กระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์มือถือของพายุอยู่ข้างใน ที่หยินนำมาวางไว้ให้บนโต๊ะทำงาน ในเมื่อไปตัวเปล่าก็คงต้องเรียนรู้การใช้ชีวิตเองแล้วกระเป๋าใบนี้หยินตามไปเอากับคนขับแท็กซี่ คันที่พายุนั่งออกจากบ้าน เพราะตอนที่คุณหนูหนีไปขึ้นรถกับคนงานก่อสร้างไม่มีกระเป๋าติดตัวไป บอดี้การ์ดหนุ่มที่จดจำหมายเลขทะเบียนและเลขข้างรถของแท็กซี่คันนั้นเอาไว้แล้วจึงติดต่อไปขอรับของของคุณหนูซึ่งคนขับแท็กซี่บอกว่าพายุลืมเอาไว้ มือหนาเอื้อมไปยกหูโทรศัพท์บนโต๊ะแล้วกดหมายเลขโทรออกไปยังเจ้าสัวอนันต์เพื่อบอกว่าพายุมีงานด่วนที่จีนต้องรีบไปจัดการ เมื่อทางนั้นรับสายก็เอ่ยทักทายเสียงราบเรียบราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สวัสดีครับท่านเจ้าสัว